สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ <laughs> ไอช่องผมอะเว็บการพนันมันติดต่อมาบ่อยมากเลยเว้ย คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งจะมีโพสต์ไปใช่ไหมครับว่ามีเว็บการพนันติดต่อมา แต่ว่าเราไม่ได้รับใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกแบบขำๆนะจากครั้งที่แล้วให้เราแบบทำคอนเทนต์อวดรวยแล้วก็แปะลิงก์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอ่าหลังจากนั้นนะผ่านมาไม่ไม่ไม่ได้กี่วันอะไรหรอกนะครับ มันก็ยังคงมีเว็บการพนันเนี่ยติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ ทั้ง inbox มาทางเพจ ทั้งส่งเมลมาอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆนะ และล่าสุดเนี่ยมีอีกเจ้าหนึ่งส่งมาเว้ย คือครั้งก่อนนะมีคนคอมเมนต์ว่าพี่พี่ปั่นไปเลยเรียกเรียกสักแบบคลิปละเป็นล้านไปเลยหรือเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกแบบเออขำๆดีก็ลองลองลองเรียกแบบปั่นๆไป <laughs> อันนี้มาดูเมลเขาส่งเมลมาให้ผมเว้ยนี่อ่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าสวัสดีครับเนี่ยผมอยากจะติดต่อเรื่องการขอจ้างโปรโมทเว็บครับอยากได้รายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคาในแต่ละโพสต์โพสต์แต่ละครั้งรายสัปดาห์รายเดือนนะครับขอตัวอย่างด้วยนะครับซึ่งเอาจริงนะพอพอมีการส่งข้อความมาบอกว่าจะขอโปรโมทเว็บอะไรเงี้ยร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแม่งเป็นเว็บเว็บการพนันอยู่แล้วนะแต่ว่าเราแบบเบื้องต้นเราตีแบ๊วก่อนเราแกล้งใส่ซื่อก่อนนะ <laughs> เราแกล้งใส่ซื่อก่อนนะครับเออเราก็เลยถามไปว่าเออมันเว็บเกี่ยวกับอะไรนะครับผมนี่แบ๊วมากเลยผมไม่รู้เลยนะครับ <laughs> เขาก็ตอบกลับมาว่าอ่าเกี่ยวกับเว็บโปรโมทพนันครับตอนนี้เนี่ยทางผมเนี่ยจะมีโลโก้ให้ครับ จึงอยากทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับราคาแล้วก็ตัวอย่างการโปรโมทครับวะนอ ซึ่งอ่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคือกูยิงแม่งเลยมึง <laughs> กูยิง แปะโลโก้ที่ช่องกูใช่ไหมนี่กูคิดเดือนละสองแสนซึ่งต้องบอกว่าเดือนละสองแสนเนี่ยเราอ่ะไม่ได้คาดหวังที่จะเอาแล้วก็ไม่ได้คาดหวังที่มันจะให้ด้วยคือเราเหมือนปั่นกลับอ่ะปั่นกลับอ่ะเรียกเรียกเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> ดูปฏิกิริยา แต่ปรากฏว่าเอ้ยเขามีการตอบกลับมาเว้ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นแบบรายวันล่ะเออทำคลิปแบบเป็นรายวันนะครับแล้วก็ให้แปะเป็นโลโก้เนี่ยคิดวันละเท่าไหร่นะครับอืม ก็เหมือนกับว่าเราทำคลิปธรรมดาของเราเนี่ยแหละตามปกติไปนะครับแต่เขาก็จะส่งโลโก้มาให้ช่องเราแปะถึงถึงเว็บการพนันของเขาอะไรประมาณนั้นนะนะซึ่งต้องบอกว่า มันเป็นการทำงานที่โคตรจะง่ายนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดว่าจะรับงานแบบนี้นะครับมือเราไม่ต้องทำอะไรที่มันซับซ้อนอ่ะทำงานปกติไปแล้วรับแล้วก็มีแบบโลโก้การพนันเว็บของเขามาแปะให้เราที่ช่องเราแค่นั้นเองนะ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคมึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมึงจะมาแปะลิงก์เอ้ยอะไรนะแปะลิงก์แปะโลโก้ที่ช่องกูใช่ไหมขอคิดวันละหมื่นขอคิดวันละหมื่นอ่าก็ต้องบอกว่าถ้าคิดวันละหมื่นสามสิบวันเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่สามแสนนะครับเออถ้าเกิดว่ามันรับนะ อ่าถ้าเหมาถ้าเป็นแบบรายวันนะครับ จ้างติดต่อกันสามสิบวันสามแสนนะครับเมื่อกี้ผมลืมคิด rate ถ้าเกิดว่าคิด rate เดือนละสองแสนใช่ไหม สองแสน สองแสนสามสิบวันตกตกวันละเท่าไหร่วะตกวันละ หกพัน เนาะ หกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับตอนแรกเนอะเขาก็ตอบกลับมาว่าถ้าวันละ สี่พัน เนี่ยไหวไหมครับ <laughs> มีต่อรอง แล้วผมชอบตรงที่ส่งอีโมจิมาเนี่ยมีการไหว้นะครับมีการเหงื่อตกมานะครับแบบประมาณว่าขอร้องร้องขอนะครับผมแบบว่าวันละ สี่พัน ได้ไหมแบบคนกันเองอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ซึ่ง ผมหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ตอบกลับเขาเลยนะ คือเราปั่นเขาเราแกล้งเขาเราก็กลัวเขาด่ากันนะ คือ สี่พัน ผมพอผมผมรู้เรทอะเฮ้ยเป็นอะไรที่ผมสะดุ้งเหมือนกันผมไม่เคยคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะวันละ สี่พัน นะเอาจริงนะไอ้หากกูทำ YouTube เนี่ย กูยังได้วันไม่ถึงไม่ถึงวันละ สี่พัน นะแต่มึงจ่ายให้กูวันละ สี่พัน นะโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ไอ้ยังกูทำคลิปคลิปหนึ่งยังไม่ได้ถึง สี่พัน แต่มึงจ่ายให้กู สี่พัน เหรอเรทมันเยอะจังวะมันมันพร้อมทุ่มมากนะเว็บการพนันนะ สี่พัน เดี๋ยวก่อนนะ สี่พัน คูณ สามสิบ เท่าไหร่ สี่พัน คูณ สามสิบ ถ้าเขาจ้างติดต่อเราอ่าสามสิบวันใช่ไหมเท่ากับว่าตกเดือนหนึ่งแสนสองนะครับถ้าเกิดว่ารับเว็บการพนันได้เดือนละแสนสองซึ่งพระเจ้าช่วยดึงเยอะเยอะมากเยอะเกินโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเยอะ amazing god oh my god นะครับ เยอะเยอะมากต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าน่าตกใจนะที่ถ้าเกิดรับไปได้ถึงขั้นรวยเลยเดียวเชียวนะ <laughs> นั่นแหละอะแต่นี่คือแบบเล่าขำๆนะครับเล่าแบบปั่นๆนะครับว่าอ่าเราเราไม่ได้รับแต่ละแต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเรทมันเยอะขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ก่อนตั้งแต่เคยเคยผมถามเรทเว็บการพนันที่ติดต่อมาทางช่องผมตั้งแต่นานนานมาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็เหมือนกับประมาณนี้แหละนะครับเราก็เรียกเรทปั่นๆไปนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าไม่ได้เรียกเยอะเท่านี้นะครับ แล้วพอพอรู้อีกทีนึงเนี่ยระยะเวลาผ่านไปก็เหมือนกับว่าพวกเว็บการพนันเนี่ยการพนันก็ก็เรียกว่าไงเขาก็คงจะมีงบประมาณเยอะขึ้นอะไรแบบนี้แหละมั้งนะครับมันกลายว่ามันเยอะกว่าที่ผมเคยรู้มามาก่อนซะอีกนะณปัจจุบันนี้นะครับคิดดูแล้วกันนะวันละ สี่พัน อ่ะ วันละ สี่พัน เดือนนึงตกแสนสองอ่ะเป็นการทำงานที่ผมไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยอ่ะ <laughs> แปะโลโก้แปะลิงก์อะไรประมาณนี้ครับได้ได้เดือนละแสนสองนะเออนะครับผมอ่ะแต่ก็นี้ก็มาเล่าให้ให้ขำๆแล้วกันนะครับตามคำเรียกร้องคนที่เคยคอมเมนต์มาอะไรประมาณนี้นะครับว่าให้ลองเรียกเรทปั่นๆดูครับลองเรียกราคาปั่นๆดูนะถ้าเกิดว่ามีเว็บการพนันแบบ ติดต่อเราเข้ามาอะไรอย่างนี้นะอืมถามว่าทำไมเขาถึงสามารถให้เรทได้เยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าเงินหมุนเวียนในในพวกเว็บการพนันมันก็เยอะนั่นแหละนะครับก็ยังไงเวลาที่เราดูข่าวนะเห็นข่าวในทีเว็บการพนันก็จะพบเจอว่าแบบมีเงินหมุนเวียนเป็นแบบร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่แปลกนะครับก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ที่ เขาพร้อมที่จะทุ่มงบ การการโปรโมทเว็บพนันของเขาในใน rate ที่สูงนะครับ ซึ่งเอาจริงนะ ผมไม่รู้อะว่าว่า rate เนี้ยสำหรับผมมัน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 แพงนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีการจ่ายที่สามารถแพงกว่านี้ได้นะ ผมเดาว่านะ เพราะว่าช่องผมไม่ไม่เคยรับการพนันไงไม่ได้รับการพนันเป็นเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการโปรโมทที่ช่องทางอื่นเนี่ยเขาอาจจะใช้เงินจำนวนมากกว่านี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะเดาว่าอย่างนั้นนะ ย้ำนะครับว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ การพนันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะ anti anti นะครับเพราะเพราะว่าการพนันเนี่ย คือถ้าเกิดเราเสียกับมันนะคือเราเราไม่ได้หมดแค่เงินไงเราเราจะหมดทุกอย่างนะครับอ่าหมดทรัพย์สินด้วยมีไอ้นู่นไอ้นี่ก็ขายหมดนะครับพอหมดทรัพย์สินได้พอสิ่งที่จะเจอต่อมาก็คือเป็นหนี้นะครับอ่ากู้หนี้ยืมสินนะครับกู้เงินนอกระบบอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะมาเล่นการพนันเพื่อที่จะมาเอาคืนอะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้แค่หมดตัวมันจะติดลบนะครับผมสำหรับการพนันนะ <laughs> ไม่ได้แค่หมดตัวนะการพนันนะติดลบนะคือแล้วนอกจากนี้ไอ้ไอ้พวกเว็บการพนันมันก็จะมีแบบแปลกๆหลายอย่างนะไอ้พวกแบบโกงชาวบ้านชาวช่องเขาอะอย่างเช่นที่ผมเจอบ่อยๆเลยคือมันจะมาแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ที่ที่คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ Facebook ผมอะเวลาที่เราลงคลิปอะไรพวกนี้ครับมันก็จะแบบมีมาแปะลิงก์ว่าอะมาเล่นเว็บนี้เว็บนี้อะไรเงี้ยเจอประจำซึ่งเจอประจำกูก็บล็อกแม่งประจำ มึงมาปุ๊บกูบล็อกปั๊บนะครับพอพอกูเห็นปุ๊บกูบล็อกเลย <laughs> แล้วก็จะมีแบบพวกพวกเงินกู้นอกระบบอ่ะเออก็มีนะเป็นเป็นเหมือนกับอ่าเหมือนกับปล่อยสินเชื่อแล้วก็มาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับมาคอมเมนต์ที่ที่ที่ช่องของเราอะไรเงี้ยถ้าผมเห็นผมเจอผมก็ก็บล็อกเหมือนกันเพราะว่าไอ้พวกกู้นอกระบบเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่โหดนะสำหรับพวกกู้นอกระบบแบบแปลกๆอะไรพวกนี้ครับมัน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 เรียกว่ามันดอกโหดแล้วมันมันมันเชิงโกงด้วยอ่ะสมมติว่ากู้หมื่นนึงมันอาจจะให้เงินเราจริงๆแบบสามพันห้าพันอะไรอย่างเงี้ยครับเนอะแต่ว่าเราเป็นหนี้กับมันไปแล้วหมื่นนึงอะไรอย่างนี้นะครับผม นะก็ก็เรียกว่ามีการโกงอะไรในในหลายๆรูปแบบนั่นแหละนะครับ <laughs> อ่ะ อย่าลืมนะครับผมอันนี้เล่าขำๆนะครับเล่าขำๆนะครับคือผมจะบอกว่าผมเองไม่ไม่ได้ยุ่งกับการพนันนะครับไม่เคยรับสปอนเซอร์การพนันนะครับผมก็จะเตือนทุกคนด้วยน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับทุกคนนั่นแหละนะครับเพื่อนๆพี่พ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับอย่าอย่ายุ่งกับการพนันแล้วก็อย่าอย่าเล่นการพนันดีที่สุดนะครับผม นั่นแหละนะฮะ ถ้าเล่นไปไม่ใช่แค่หมดตัวจะติดลบด้วยนะครับก่อนจากกันไปก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าเป็นแค่เตือนนะครับผมเป็นแค่การเตือนผมทำคลิปออกมาขำๆสนุกๆนะเป็นแค่การเตือนอยากจะเตือนอยากจะเตือนนั่นแหละนะครับไม่ได้จะมาอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีวิเศษเลิศเลออะไรแต่อย่างใดนะเพราะว่าเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์มาแซะกูอีกเดี๋ยวบอกว่าแหมไม่อยู่กับการพนันเป็นคนดีมากหรือไงมึงประเสริฐเลิศเลอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็มีมาแซะกูอีกกูโดนทุกดอก <laughs> ทุกทุกวันนี้ โดนแซะโดนรังควานไม่เลิกแต่เราก็ไม่เคยตอบโต้นะเรียกว่าผมพูดเฉพาะในส่วนของผมแล้วกันนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือว่าพาดพิงใครนะครับคือผมรู้สึกว่าการที่จะพาดพิงใครหรือว่าไปว่าคนอื่นโจมตีคนอื่นเนี่ยมันมันไม่ใช่นิสัยผมอยู่แล้วไงครับผมมองว่าคนที่เขามีความสุขในชีวิตมากพอนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปมด้อยในชีวิตไม่ได้มีปัญหาในชีวิตนี้ชีวิตเขามีความสุขมีความ happy มากพอเกินกว่าที่จะเสียเวลาอันมีความสุขของเขาไปนั่งไล่ด่าคนอื่นนะ <laughs> เป็นสิ่งที่ผมจะไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าคิดนะครับว่าผมทำคลิปขึ้นมาแซะใครอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวคอมเมนต์แม่งก็มาแซวมาแซะอะไรอีกนะนะโอเคคิดว่าคำๆเตือนๆไปแล้วกันนะครับผมอย่ายุ่งกับการพนันนะครับเห็นไหมมันไม่ดีนะครับแล้วก็เราไม่มีทางชนะเจ้ามือได้เลยค่ะเห็นไหมที่เจ้ามือมันรวยขนาดไหนมันเอาตังค์มาจ่ายผมแบบสามารถจ่ายผมได้เป็นแบบแสนๆต่อเดือนอ่ะมันมันรวยนะยังไงเราก็ไม่มีทางชนะเจ้ามือเก่งกว่าเจ้ามือรวยกว่าเจ้ามือนะครับยังไงเจ้ามือมันชนะอยู่แล้วนะผมในเรื่องของการพนันนะอ่ะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับอย่ายุ่งกับการพนันเด็ดขาดนะครับผมเนอะ ตามนี้